ไปส่งไหนจ้า ส่งไหนแม่
ไปส่งซอยตากบค่ะ
ตะกกนี่ที่ไหนอะ ที่ไหนลูก
สมุทรปราการท้ายบ้านจ้า
อ๋อท้ายบ้านท้ายบ้าน ลูกค้าให้กรีดไปเหรอ
ให้กรีดไปค่ะ
กรีดไปแบบปอกง่ายๆนะจ๊ะ FC F ใจ
จ้า
I love you
สวยค่ะ
สวยงามมากเลย เห็นไหมแม่
เห็นค่ะ
โอ้นู่นน่ะ
ว้าว ปึ้ง สวยค่ะ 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 สวยค่ะ
อ๋อนี่ดูแล้ว
จ้า
สวยแล้วก็นี่ก็ว่างอยู่นะจ๊ะว่างอยู่นะ ชอบลูกไหนทักแชทได้เลยหรือมาเรียกหน้าร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้พรีเมียม VIP นะ ปอกให้อย่างดี 149 บาทค่ะ แต่นี้ส่งไลน์แมนลูกค้าให้กรีดไปแบบปอกง่ายๆจ้า
จ้า ค่ะ
โอเคจ้ะ